ยังเอาลูกโดดพอเต้น
ลูกโดด ลูกโดด
เดี๋ยวลงมาเลยไปส่ง โอ้ เครื่องไปพอ
เต้นเต้นเต้น
เราก็จะไปตัดเสียงภาค
เลย มื้อนี้สิเฮ็ดหมกหน่อไม้พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องปรุงกันเลย ต้มหน่อไม้สุกก่อน ปลาทูเค็มครับ เครื่องปรุงนี่แหละ เดี๋ยวจะสับปลาทูเค็มใส่ สับให้ละเอียดนะครับ หยิบออก ต้องการให้มันละเอียดครับพี่น้อง เราก็ต้องมาตำให้อีก ปลาทูเค็มที่เราเฮ็ดเมื่อกี้ ตำให้ละเอียด เสร็จแล้วเราก็มาคลุกเคล้ากับเครื่องตัวนี้ รวนหมูให้สุกครับพี่น้อง เนี่ย หมู เราต้องเอาหมูสามชั้นนะครับ รวนให้สุก รวนให้มันสุกเลย เนี่ย น้ำใบยานาง ใส่ลงไป แล้วก็คลุกเคล้า ใส่หมูลงไป ใส่ด้วยผงนัว ปรุงเครื่องครับ ใบมะกรูดฉีก ใหม่พี่น้อง สูตรใหม่ สูตรใหม่
นี่เด้
ใส่ต้นหอมกับแป้งมันเข้าไป
ใส่เหนียว
เพื่อให้มันเหนียว เพื่อให้มันหนืด เนี่ย แล้วเราก็จะไปใส่ใบตอง ขาดบ่ได้ครับ ปลาร้า ความนัว ความแซ่บ บ่ต้องซิม คนเลย คลุกเคล้าให้เข้าเครื่อง หลังจากนั้นเราเอาไปใส่ใบตองพี่น้อง แล้วก็ไปนึ่งใส่ซึ้ง ไปเบิ่งกันต่อครับ
เราก็กินซื่อ
เออ ว่าแต่มันจุ่มอยู่ซื่อ เดี๋ยวต่อมาเถอะ
เอาพริกมาใส่หน่อยนะ
ยังเอาลูกโดดพอเต้น
ลูกโดด ลูกโดด
เลยบอกเลย
เออ
เตี้ยบอกว่า
หมกเลยวันนี้พี่น้องหนึ่งใส่
เดี๋ยวลงไปมาเลยไปส่ง โอ้ยเครื่องพอยินทองเต้นเต้นเต้น เราก็ไปตัดเสียงภาค
เรียบร้อย
ตู้ก็บ่ถึง
ซิมครับ
แต่ว่าผ่าเลยฮะตื่นขึ้นมา
แซ่บ
เออ อย่าเอาออกดังกูน้ำเลยเหรอ เห็นน้ำบ่เป็นได้ออกดังเหรอ